สวัสดีค่ะทุกคน มาเสิร์ฟประโยคภาษาญี่ปุ่น คำถามเกี่ยวกับเวลาทานข้าวจะถามอะไรยังไงได้บ้าง มาฟังกันเลยค่ะ 今日のお昼ご飯は何を食べますか？何か食べますか？何を食べますか？今ご飯を食べています。何を食べたいんですか？お昼は何か食べたい？夕飯は何か食べたい？ご飯どうする？昨日何食べた？今日どこで何を食べよう？今ご飯を食べてる。ขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบ ใครชื่นชอบคลิปภาษาญี่ปุ่นดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามแม่หญิง ทาง Facebook Instagram YouTube TikTok พบกันใหม่คลิปหน้า ใครมีคำถามเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ。